Oh my god นี่มันสึนามิที่กำลังมุ่งหน้ามา โอ้แย่แล้ว เอาแล้วเว้ยเพื่อนๆ วันนี้เราต้องมาเอาตัวรอดกับสึนามิพวกนี้นะครับผม โอ้โห แล้วมันพัดมาสองคลื่นเลย อย่างแรกเราต้องไปหยิบ brainrot นะ ผมว่าผมจะเดินไปหยิบว่าที่ผมคิดว่ามันได้ราคาดีๆนะเพื่อนๆ มันจะมีตัวอะไรราคาดีๆบ้างเนี่ยข้างหน้าเรานี่ครับมีตูรีเมโลแล้วก็มีบานานิต้า โอ้โห แต่คลื่นสึนามิมาเร็วมาก จะข้ามยังไงดี เราเอาบานานิต้าเลย ชิปครับไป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 เฮ้ย โอ้โหคลื่นสึนามิมาครับ แอบก่อนเลยเฮ้ยใจเย็นนะปักเบนหลอด เราต้องอุ้ม เอ้ย เอ็งมาเร็วไปเปล่าเกินสึนามิอ่ะผมว่าเราเดินไปไกลๆเลยดีกว่า จะได้เจอแบบพวกของตัวดีๆนะครับผมเพื่อน แอบไปก่อนใจเย็นๆ เออเฮ้ย เรามีคลื่นกำลังวิ่งมา เราเราต้องจื้อไม่น่ารอด โอ้โหเฮ้ย นี่มันซิกซีมีนี่มันหกเจนนะผมไม่เอาหรอกหกเจ็ดอะนี่นี่นี่โหแล้วมีคลื่นที่พัดมาด้วยแรงแค้นคลื่นที่พัดมาด้วยแรงแค้นเอ้ยแอบทันที่ปักซึนามิพวกนี้ผมเริ่มไม่ไหวแล้วนี่แอบเลยโหแล้วคลื่นมาอย่างบ่อยคลื่นสีม่วงนะเพื่อนๆโอเคอันนี้ super slow คลื่นที่ช้าใช่ไหมช่วยบอกทีว่ามันช้า อ่าโอเคโอเคโอเคโหมีคลื่นที่ซัดมาด้วยแรงแค้นคลื่นแรงแค้นนี่เองก็เร็วซะเหลือเกินแล้วก็มีคลื่นที่ช้าคลื่นที่ช้าโอเคคลื่นที่ช้าไปใกล้ถึงฝั่งแล้วเพื่อนๆเราใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้วว้ายได้แล้วเว้ยบูเบอรีนีออกโตปูซีนีนะครับผมเพื่อนๆแบบโกด้วยนะแบบทองคำมาวางเลยว้าวไอ้น้องนี่มันมหากาพย์ชัดๆ up level เลยครับนี่โอ้ยแล้วก็เราสามารถซื้อ speed upgrade ได้ด้วยเหรอ อัปเกรด speed นะครับผมเฮ้ยว้าวเรามาเพิ่มเลยครับ speed วิ่งเร็วๆวิ่งแล้ววิ่งดูเริ่มเร็วนะ อุ้ยเจ๋งนะครับผมโอ้โหแล้วคือคือตัวนู้นตัวอะไรนี่ตัวแอดมินเหรอมันคือตัวอะไรมีปีกด้วยเพื่อนๆอาจจะเป็นตัวแอดมินตัวอะไรนี่เยโตแอนเจลิกเฮ้ยคือแรงแค้นคือแรงแค้นอุ้ยทันทันทันอุ้ยลงลงลงโอ้คือแรงแค้นก็อยู่ข้างหน้าเราโอ้คือแรงแค้นเกมนี้มันมาบ่อยยังวะเอาคืนช้าๆมาได้ไหมโอ้โหเกือบไปแล้วแม่มโอเซโอเซรอดแล้วเพื่อนๆได้แล้วครับเกสโตแอนเจลิกนะครับผมนี่โคเท่น้องคือเท่จัดอะครับอืมโหได้มาสองแสนนะตอนนี้ up speed เลยดีกว่าเพื่อนๆนี่ up ไปเลย up ไปอีกครับแล้วก็ up อีกหนึ่งสอง
A few moments later.
คลื่นที่ช้าแม่งก็พัดมันต่อหน้าเลยไปไปไปใจร่มๆไว้เราต้องใจเย็นๆวิ่งฝ่าไปเลยเพื่อนๆตึงเกินเฮ้ยคลื่นซัดมาแล้วเฮ้ยเกือบไม่รอดไอ้น้องแต่ผมก็รอดอะครับพอดีมันตึงเกินอ่ะเออวิเราเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ได้ตั้งห้าพันเลยเพื่อนๆว้ายคลื่นแรงแค้นมารีบกลับรีบวิ่งกลับรีบวิ่งกลับคลื่นช้ามาครับผมโอเคอันนี้น่าจะไหวอยู่แต่ถ้าเป็นคลื่นแรงแค้นเนี่ยอันนี้ไม่น่าไหวนะเพื่อนๆเอ้ยทันทันทันอยู่ทันอยู่เออ คือทันนะครับเออชิวเกินเฮ้ยสวัสดีครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากครับเขาเอาโต๊ะโตรีนูสมาให้เว้ยเพื่อนๆโหแล้วตอนนี้คือเรามีเงินเหลือมากเพราะว่าได้มาสามแสนเลยนะโต๊ะโตรีนูสเรานี่ไปอัพเลยครับชึบชึบชึบอ่าแล้วก็อัพนี้ได้ไอ้นี่นะครับสามารถหยิบได้สองตัวภายในครั้งเดียวนะ เอ้ยถึงงั้นเราไปแบบวิ่งฝ่าไปเลย เออคือแรงแขนผมว่าผมได้แค่แถวนี้ว่ะเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วลงแล้วเพื่อนๆลงแล้วลงแล้ว ยิงฝ่าไปเลยแอบนี่ไงโอ้แล้วมีสัตว์ระดับ cosmic อยู่ข้างหน้าเต็มเลยเฮ้ยมีชิคเลเตล่าด้วยชิคเลเตล่าผมอยากได้มันจะดีไหมชิคเลเตล่านี่ไงชิคเลเตล่ามาแล้วมาแล้วได้ชิคเลเตล่าแล้วเพื่อนๆคืนช้าคืนช้าครับผมเราไปเอาตัวอะไรนี่นี่นี่เอาตัวนี้ต่อหยิบมาเลยสองตัวนี่ <laughs> แอบแอบเว้ยมันพัดมาแล้วเพื่อนๆดูดูดูโอเคคืนช้าต่อครับตรงยาวเลยดิรออะไรเลยเฮียโอ้อุตส่าห์ได้ตัวระดับ cosmic มาทั้งทีชิวแล้วครับเพื่อนๆก็คลื่นช้ามันก็เรียบร้อยได้ชิคเลเตล่ามาด้วยเพื่อนๆนี่ตัวปั้นจักรยานแล้วก็ได้ปีซีน่าเมชิน่ามา โคตรเท่น้องโอ้คลื่นมันซัดมาไม่หยุดเลยเพื่อนๆดูถึงมันจะเป็นคลื่นช้าก็เหอะโอ้โหเองเกินไปแล้วผมบอกเลยโอ้โหแล้วคลื่นแรงแค้นมาต่อให้ผมเดินมั้งเหอะเอ้ยเอ้ยคลื่นแรงแค้นไปไปไปผมว่าตรงยาวนี้น่าจะได้อยู่ไปครับยืนวัดกับคลื่นเลยถ้าคลื่นไม่ลงมาก่อนนี่คลื่นยังไม่ลงมา โอเคเรายังรอดหุยลาแกรนเด้ combination ลาแกรนเด้ครับผมโอ้ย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 เอียเราได้ลาแกรนเด้มาเราควรโลภมากเอาต่อดีไหมเพื่อนๆเอ้ยอุ้ยโอ้โหแล้วข้างหน้าก็มีมังกรอีกเอาไงดีวะแล้วคลื่นแรงแค้นมายังบ่อยโอ้ยลาแกนเด้เอาไงดีไปไปตรงยาวโอ้โหตรงยาวแล้วคลื่นแรงแค้นมาหนีดิรออะไรผมมาอีกสามสองเลยมีอแรงกุซีมีสไปเดอร์ลีนีมีลิงครับลิงกินกล้วยอยู่บนหลังคานี่สองแสนกลับเลยดีกว่ากลับเลยดีกว่าชิปอ่า เฮ้ยนายอ่ะเราให้ตัวนี้เว้ยผมให้ไปเลยไอเอาแซมมี่สไปเดอร์กลับบ้านครับลาแกนเด้ไออัพเลยแซมมี่สไปเดอร์ครับไปเลยโอ้โหเวลสักสิบห้าผมว่ากำลังดีได้เจ็ดล้านลาแกนเด้ต่อลาแกนเด้ได้เท่าไหร่อัพสักเวลสิบห้าได้สองล้านโอเคใส่ไล่ใส่ไล่ไม่ยอมเว้ยผมวิ่งฝ่าเลยโอ้โห มันไม่มีพวกโล่อะไรอย่างงี้เลยเหรอฟะเนี่ยแบบอาจจะมีโล่คุ้มกันหน่อยก็ได้โอ้โหแล้วขึ้นเร็วมาอีกผมจะไปยังไงวะเนี่ยโอ้โหเอ้ยขึ้นมาโชว์ขึ้นมาแง้มนะนิดนึงนี่แอบแล้วก็ตรงยาวครับอันนี้จะทันไหมผมว่าทัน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 โอ้โหเกือบไปแล้วไอ้น้องเฮ้ยอะไรอ่ะเว้ยนิวเคลียร์ไดโนเสาร์โตโตกุลีนี่มีระวักด้วยเพื่อนๆมีชิคเลเตล่ามีดากอนแคนนิลี่โอ้ยเฮ้ยใจลุ่มๆใจลุ่มๆไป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 เอา ดากอนแคโนลินี่แล้วก็ชิคเลเตล่าจืดวิ่งไปเลย วิ่งไปเลยไม่กลัวอะไรแล้วอ่าชิคเลเตล่าครับวางเลยดากอนแคลินี่แล้วก็นิวเคลียร์ไดโนเสาร์แบบ emerald นะครับผมนี่ไออัพให้ถึงเวลสิบห้าพอเราต้องไม่ใช้เงินเยอะนะเอออันตัวนี้ผมว่าอัพให้ถึงสักเวลยี่สิบเพราะว่ามันดูให้เงินเยอะดีแล้วมันทำชั้นสองของบ้านยังไงวะเนี่ยเพื่อนๆอ๋อนี่อ๋ออ๋อ แจ่มเลยงี้โอเคเราซื้อแค่นี้พอเอ้ยลาแกรนลาแกรนเด้ผมว่าผมเอาไปตัวหนึ่งโหเอาลาแกรนเด้ส่วนไอ้นี่ไม่เอาละเอานี่ดีกว่าลาสวักกส
What the dog doing?
ตัส สตูนิตัสนะเออ ชื่ออะไรวะเนี่ยโอ้โหอุ้ยนั่นมันพอร์ตฮอตสปอตหรือเปล่าอุ้ย แล้วนิวเคลียร์มาว่ะเพื่อนๆ นิวเคลียร์ไดโนเสาร์ไปครับวิ่งฝ่าวิ่งหนีสึนามิเลยโอ้ยเฮ้ยแอบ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 ก่อนแอบก่อนนี่โอ้โหเราพกมาสี่ตัวเลยเป็นไงไอ้น้องเห็นพี่ไหมเนี่ยโคตรตึงโอ้โหตึงจัดมีสี่ตัวแบกมาขนาดนี้ไม่หนักหรือไงวะเนี่ยอุ้ยแล้วคือแรงแค้นมาผมว่าผมพอวิ่งไปแค่ข้างหน้าก่อนแล้วกันซ่อนตัวไอ้น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันตีได้นี่หว่าอยาอยาอยามึงมาตีอะไรตีอะไรกูเนี่ยเออโดนพัดไปดิไม่ได้ละไม่ได้ละมันมาตีผมโอ้ มันตีกันได้โอเคโอเคโอเคใจร่มๆใจร่มๆ โอ้โหมาตีแล้วมาวิ่งหนีกันแม่มไม่น่าเลยเพื่อนๆโอ้โหอารมณ์เสียเลยเพื่อนๆตีกันแล้วก็วิ่งหนีเดี๋ยวผมว่าหาตัวดีๆให้น้องมันดีกว่าอ่าถือว่าเองจิตใจดีเองไม่ยอมตีข้าเองเอาตัวนี้ไปเลยผมให้เลย เอาไปเลยครับนี่ โอเซตอนนี้ผม up speed มาร้อยสามสิบแล้วนะเพื่อนๆคือวิ่งโคตรเร็วไหนว่ากะลามาลาลำนี่ไง อุ้ยกะลามามาดุงดุงแอนมาดินดินดุนเราเอาไปสักสี่ตัวดีกว่า เอาพอดฮอตสปอตไปด้วยไปไป เอฟ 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 ชัวโอ้โห แล้วคลื่นมันพัดมาเรื่อยๆเลยนะเว้ยเพื่อนๆ เฮ้ยเรามีคลื่นช้ามาได้โอ้โหไม่น่าได้ขอให้คลื่นหน้าเป็นคลื่นช้าดิไม่ใช่คลื่นแบบนี้ เอ้ยคลื่นโอ้โหคลื่นโกรธเฮ้ยอันนี้โอ้โหโกรธไม่พอมีคลื่นแรงแค้นมาให้ด้วย ใจเย็นๆกันได้ไหมเนี่ยอุ้ยคลื่นโคตรช้าโอ้โหแต่ผมว่าไม่น่าทันเอาชิคเลเตล่าตัวนี้ก่อนแล้วกันเอ้ยอุ้ยชิคเลเตล่าติดบาดด้วยติดสถานะสีเลือดนะครับผมหยิบชิคเลเตล่าอีกสักตัวหนึ่งแล้วก็วิ่งแม่งเลยอุ้ยจ้าเรียบร้อยไอ้น้องโอเซ น่าจะได้แล้วนี่โอ้โหแล้วดูตัวบ้านผม อย่างเวอร์เรารอคลื่นก่อนนะครับรอเรื่อยๆคลื่นเร็วมาพอดสีทองพอด hotspot สีทอง โอเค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  เฮ้ย super slow เฮ้ย yes โอ้ สีเขียดครับผม โอ้ย เรียบร้อยปาโก้ลาลาล่าโรสทุงทุงอีก อือหือ Rainbow Six Seven เรียบร้อย เฮ้ย เราถึงด้วย ไปไปไป รีบกลับครับ รีบกลับรออะไรล่ะเฮีย เฮ้ย โอ้แล้วคลื่นซุปเปอร์ช้าคลื่นช้ามาเต็มเลย มันต้องอย่างนี้ดี โอ้แล้วคลื่นช้ามาเต็มอย่างนี้ก็ขอกลับอย่างสวัสดิภาพ เรียบร้อย ได้อังเคิลซานโตลีโนฟาโกลาลาล่าโรทุงทุง Rainbow Six Seven What the heck โอ้โหแล้วแต่ละตัวให้เงินแบบลาบจัด ผมบอกเลยลาบปาก
One eternity later.
อ่าโอเคเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอหมดเวลาเพียงแค่เท่านี้ไปก่อนนะ เออถ้าใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ โอ้โหแล้วผมแบบเบลลอนโหดๆอย่างเยอะอ่ะเออไปละบ๊ายบาย